ครับ วันนี้มาดูแท่นดัดแป๊บหนึ่งนิ้วนะครับ ดัดแป๊บซิงค์น้ำหนึ่งนิ้วหนานะครับ อ่าเราต้องถอยแล้วก็ขยับตัวนี้เข้ามา ถอยขยับแท่งมาแล้วก็รีดต่อ แล้วก็อัดต่อนึกออกปะอ่าดัดต่อดัดต่ออ่าเราถอยต้องค่อยๆปรับแท่ง ปรับแท่งเลื่อนตาม ระบบแท่งดัดหลังจะใช้เลื่อนอย่างเงี้ยครับ โอเค เรามาถอดดูครับ แป๊บหนึ่งนิ้วหนาครับ หนึ่งนิ้วหนา โอเคครับ สวยงาม ขอบคุณครับ